<laughs> ยิ้มเลย
อ่าสวัสดีครับกันเองครับ
สวัสดีค่ะพลอยเอง
แล้วนี่ใคร นี่ใคร
ใครครับ
พร้อมเองอยู่ไหน
พร้อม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  <laughs>
เนี่
พร้อมคร
ยั
บ
วันนี้ แม่สวมบทเป็น event organizer
โอ้โห
จัดงานอีกแล้วทั้งที่พ่อไปทำงานมาตอนนี้จะรู้สึกว่า
อ่ะฮะ
ไม่มี ไม่มีสติสักเท่าไหร่
ไม่มีเรี่ยวแรง
วันนี้ก็คือจะเป็นวันที่เราเฉลยว่าจริงๆแล้วในท้องนี้ boy or girl นะครับพร้อมจะได้น้องชายหรือน้องสาวเดี๋ยววันนี้ก็ประกาศอย่างเป็นทางการซึ่งจริงๆเราสองคนรู้อยู่แล้วแหละนะครับแต่ก็ให้เพื่อนๆได้ร่วมถ่ายกันวันนี้ใครมาร่วมงานบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อจริงๆก็มีเพื่อนๆแก๊งเดิมแหละกวนเดิมมี
ใช่ก็จะมีบารักโอบามาใช่ไหม
เอ้ย <laughs> ใช่เหรอ
ก็แก๊งเพื่อนแก๊งเพื่อนพลอยทั้งนั้นเลยซึ่งตอนนี้การเจอเพื่อนพลอยมากกว่าเพื่อนกันอีกเพราะการไม่เจอเพื่อนมาสามปีแล้ว
มาร์คซักเคอร์เบิร์กอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
<laughs> เห็นพอไม่เคยเจอเพื่อนเลยก็ไม่เป็นไรเพื่อนเราก็คือกลุ่มเดียวกันเดี๋ยวจะมาลุ้นกันเพราะว่าวันนี้บอกเลยว่าสูสีมากเพราะมีคนไทยทีมชายก็เยอะทีมหญิงก็เยอะเหมือนกันมาลุ้นกันแล้วกันว่าวันนี้ทุกคนจะมีอาการยังไงเมื่อรู้ว่าเราได้ลูกสาวหรือลูกชายเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ใช่ไหมบอม เออ โอเค ไปครับ นี่หนูน็อตนี่หนูน็อต
เปรี้ยวหรือกิ๊กเปรี้ยวหรือกิ๊ก
เปรี้ยวหรือกิ๊กเราซ้อมกันไปแล้วไงพี่เปรี้ยวพี่กิ๊ก
โอ้ยดูมองคนนี้เห็นเลยมองนักร้อง ชอบคนนี้
พ่อคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ
กูต้องรู้อยู่แล้ว กูเป็นคนทำ บ้าบอมาถาม
สวัสดีครับ วันนี้คิดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ
ผู้ชายแน่นอนค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับให้กี่เปอร์เซ็นต์
เออเก้าเก้าจุดเก้าเก้า
เก้าเก้าจุดเก้าเก้า
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ทำไมมีผู้หญิงอยู่คนเดียวในแก๊งฮะ
เอ่อคนอื่นเราต้องแปลกเราต้องแปลกกว่าคนอื่นค่ะ เราต้องไม่ซ้ำคนอื่นนะคะ
อ๋อ
ถ้าดูจากสีชุดแล้วนะคะ สีชมพูแบบนี้ก็ต้องทีมผู้หญิงแน่นอน คิดว่าน้องต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆค่ะ
ให้กี่ฮะ
แต่งมาแบบนี้ผู้ชายแน่นอนค่ะ ทีมผู้ชาย
ให้กี่เปอร์ให้กี่เปอร์
อะไรนะคะ
มั่นใจกี่เปอร์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ใช่
ยังนะคะก่อนที่จะถึงกิจกรรมในการเฉลยเพศของเรา เราได้บอกไว้แล้วว่าเราจะมีการแจกรางวัลนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดสามรางวัลด้วยกันนะคะรางวัลที่หนึ่งก็คือเป็นการแต่งกายยอดเยี่ยมมาก เงินสดมูลค่า ห้าพัน บาท นะคะโดยการจะให้เพื่อนๆช่วยกันโหวตนะคะ รางวัลที่สองนั่นก็คือจะเป็นรางวัลอะไรอ่ะส่วนเกมที่สองนะคะนั่นก็คือเป็นเกมนักร้องเสียงเพี้ยนอ่าใครจะเพี้ยนที่สุดเพราะตอนแรกบอกจะเอาเสียงเพราะทุกคนก็เลยบอกว่างั้นซีแนมก็น่าจะได้แล้วแหละในนี้แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลขาแดนแรงไม่ตกนะคะแรงดีไม่มีตกนะคะเดี๋ยวจะให้มาเต้นแข่งกันใครเต้นได้ก็คือได้เลยนักร้องเสียงเพี้ยน สามพัน ค่ะ โหรีบรีบเสียงเพี้ยนกันเลยอะ
ได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ สามพัน ได้แน่นอน
งั้นเดี๋ยวเกมนี้เราเอาไว้ตอนท้ายดีไหมเพราะทุกคนอาจจะหนีกลับบ้านเพราะฟังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มที่รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็คงจะเห็นอยู่แล้วค่ะตาเป็นเอกฉันท์ขอเชิญน้องเปรี้ยวแล้วก็น้องกิ๊กออกมาหน้าเวทีค่ะ เดี๋ยวต้องถาม inspiration ก่อนว่าแต่งตัวจากอะไรนะคะหรือว่ามีใครเข้าฝันให้แต่งชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราที่เปรี้ยวก่อนแล้วว่าแต่งเป็นใครนะคะ
จริงๆ หนูไม่ได้มีเล็บอะไรแม่หนูแค่รู้สึกว่า
ไม่ได้มีเล็บ อยากแต่ง
เราแต่งมาเพื่อต้องการเงิน
อ๋อ ช่วงนี้ร้อนเงิน
ร้อนแรงมาก
แรงมาก คือตอนแรกเลยนะแม่ ตอนแรกที่เลือกชุดนี้ เพราะว่าท
ผู้ชาย
อ่า
และอยากจะมาเอาใจน้องพร้อม แต่สิ่งที่พอเจอน้องพร้อมปุ๊บร้องไห้ใส่ค่ะ
เป็นไง ร้องไห้ของวิกหรือเปล่า
หนึ่งแมตช์ร้องไห้ไปหนึ่งตอนแรกพูดกับพี่ปูว่าเอ้ย แน่นอนจะต้องแบบชอบอะไรอย่างนี้
เออ
ร้องไห้จ้า
เออเห็นวิกแล้วร้องไห้ทำไมถึงคิดว่าเป็นผู้ชายคะ
เศร้าเลย เออ เพราะว่าอยากให้น้องพร้อมมีน้องเป็นผู้ชายก่อนแล้วก็ค่อยมีลูกสาวอีกคนนึง
อ่า อันนี้มาเป็นตัวแทนทีมชายอ่าแล้วทีมหญิงค่ะทีมหญิง
ก็อยากให้น้องพร้อมมีน้องสาว
เอาแค่นั้นเลย
มึงทำไม
แค่นั้น
ใช่ไหม
ต้องกอบกูอ่ะ
เลย ไม่ได้กอคิดแบบนี้
เอา เอาตีกันเลยค่ะตีกันเลยค่ะไม่ใช่
ก็อยากให้น้องพร้อมมีน้องสาวก็อยากให้แม่ได้แต่งตัวกับ
เออ เอออาจีอา
อ๋
ลูกสาวบ้างอะไร
จีเอ
อ
อย่างนี้
องั้นทุกคนน่าจะเห็นเป็นเอกฉันท์แล้วว่าสองคนนี้น่าจะได้รางวัลใช่ไหมคะ อ่า แล้วเราจะทำยังไงกับเขาดีคะ ขอให้คนอันนี้เขาแต่งตัวเขาบอกว่าเขาแต่งตัวเป็นเจนนี่
ทีมเกิร์ลเจนนี่
อ่าส่วนนี้เขาบอกเขาเป็นลิซ่าให้เขา cover Blackpink สักหนึ่ง อ่าเต้น Blackpink สักหนึ่งขอเพลง Blackpink เลยค่ะเอาเต้นขอได้เต้นค่ะเอาเร็วๆขอเดียวขอเดียวเข้าฮุกเข้าฮุก อ่ะให้ซ้อมก่อน อ่าโอเค อ่าเชียร์เพื่อนเลยค่ะ ยังไงวะ จำไม่ได้อ่ะ จำได้แค่นี้ โอเคค่ะเอาเลยให้อะไรคิดหน่อยเอาเป็นว่าคือสูสีมากก็ให้ทั้งสองคนเอาเงิน ห้าพัน บาทไปหารกันแล้วกันนะคะขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองคนด้วยค่ะ เดี๋ยวอ่าต่อไป เกมล่ารางวัลนักร้องเสียงเพี้ยนอ่า อันนี้อาจจะไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงเพี้ยนแต่เป็นนิสัยเพี้ยนค่ะ เฮ้ยแล้วก็มองมองอย่างเงี้ยพูด อ่ะจะมีใครไหมถ้าไม่มีคือรางวัลนี้ยกเลิกนะเอามองหน้ากูอีกแล้ว
พี่มา
เสียงไม่เพี้ยนค่ะ อ่างั้นข้ามไปที่รางวัล อะไรนะนักนักแดนซ์ดีกว่านะคะ เออแรงดีไม่มีตกขอเชิญมาหน้าเวทีด้วยค่ะสีแดงมาเลยค่ะ เห็นไหมมันมา สองคนยากยากเอาสิไม่มีใครออกมาแข่งหรอนี่เขาได้รางวัลคนเดียวเลยนะโอ้ยดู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 รองเท้าต้องรอน้องมนต์หรือเปล่าน้องมนต์จริงๆเขาเป็นคู่กันนะ เร็วออกมา ไปเบนสู้ค่ะ ถอดรองเท้าได้หรอกูทำด้วย เออเอาสิ มีใครอีกไหมคะมีใครจะล่าอีกไหมคะ มีใครจะล่าอีกไหมคะ ไหนตามน้องมนต์ชื่อน้องมนต์อยู่ไหนแล้ว ซิ่งซิ่งหน่อยอุตส่าห์มาล้ออะไร ขอใจแลกเบอร์โทร
ยังไง
ผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งคนนะคะ
ไปแล้ว
ผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งท่านนะคะ
เร็วเร็วไปลูกไป
มาค่ะมาค่ะ
วันนี้เรียบร้อยอะนะ
เรียบร้อยมากแต่ต้องเต้นให้ทะลุทะลุชุดที่คุณใส่มาค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะมาสวยมากสวยขนาดนี้
เออ รางวัล นักเต้นแรงดีไม่มีตกนะคะ
มาถึงก็
เอาไปเลยค่ะมูลค่า
มาถึงก็โดนเลยเหรอ
สามพัน บาท เออเอาดูสิ
สละสิทธิ์ได้ไหม
เขามีวอร์มแล้วนะเขามีวอร์มเครื่องแล้วนะมาช้านี่ต้องออกแรงให้สุดๆเลยรองเท้าต้องถอดแล้ว
เตรียมนี้
เออเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆโหวตเออเพื่อนๆช่วยกันโหวต เอาเลยค่ะเริ่ม ซ้อมค่ะซ้อม สู้ค่ะสู้ค่ะ อันนี้คือแค่ซ้อมนะคะดนตรีจริงยังไม่มา เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ยังอันนี้ยังนะคะอันนี้วอร์มเครื่อง ขอใจแลกเบอร์โทรค่ะ
เอาแบบไม่ดับนะ
เอาค่ะ หนึ่งเพลงจบเอาเลย นี่ไม่น่าเชื่อนะจ้าง สามพัน แต่เต้นไปประมาณ สามแสน เออ สุดยอด
แม่เหมือนแกล้งอ่ะ
ไหนขอสัมภาษณ์ตอนนี้ได้ไหม
นี่มึงตอนนี้อายุสามสิบแปดใกล้จะสี่สิบแล้วนะ ใจเย็นๆนิดนึงหายใจไม่ทัน
โอ้โห ถึงขนาดบอกอายุกันเลยนะ เออ รางวัลโอ้คุณคุณอยากคุณอยากต้องมาลองนักร้องเสียงเพี้ยนแล้วค่ะรางวัลสุดท้าย อ่า อ่า รางวัลนักแดนซ์แรงดีไม่มีตกนะคะ คนที่ได้รางวัลได้แก่ คุณ เบลและซีเดมหารกันค่ะ คุ้มแล้วเนาะได้คนละพันห้าเนาะได้คนละพันห้ากลับบ้านเนาะค่าน้ำมัน โอ้ดีใจแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนงานนี้เขาให้มาทำงานหรือเปล่า ขอถามนิดนึง ขอถามนิดนึงนะ
เขามาอีเวนต์เขาได้กี่หมื่นนี่เขาเต้นหนักอีเวนต์มึงให้เขาหมื่นห้า
คือ เออ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคุณแม่เขาให้แค่พันห้าคือไม่เข้าใจกูจะให้สักหมื่นห้านะ คืออะไรเหรอนี่คือนี่คือมาทำงานใช่ไหมเรามาทำงานเนาะ
เอ
เอออ่ะ
อมา entertain เพื่อน entertain หลาน อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นข้ามกิจกรรมนี้ไปแล้วกันเดี๋ยวจะเป็นกิจกรรมสำคัญที่ทุกคนรอคอยอ่า หลายๆคนเห็นแม่ใส่ชุดตอนแรกใส่ชุดสีเขียวใบตองต่อมาก็เลยใส่ชุดสีชมพูออกส้มก็คือแบบไม่ได้ spoil อะไรเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันซึ่งจะมีลูกโป่งใบนี้อยู่เดี๋ยวจะให้คุณพ่อเป็นคนเจาะนะคะซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าในลูกโป่งใบนี้เนี่ยจะมีหน้ามิกกี้กับมินนี่ไม่รู้ว่าอันไหนถ้าเจาะไปปุ๊บเป็นมินนี่ก็คือได้ลูกสาวแต่ถ้าเกิดเจาะปุ๊บเป็นมิกกี้ก็แปลว่าได้ลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะเดี๋ยวจะมาลุ้นกันณนาทีต่อไปตามไปดูค่ะเออ เรื่องไม่ถูก เขาบอกว่ากำลังจำอยู่ว่าคนไหนถือของเล่นมานะ
เมื่อกี้ฉันเงอเลย
ก็คือสีส้มสีชมพูและสีเหลืองนะคะส่วนทีมชายก็จะมีสีม่วงสีฟ้าและก็สีเขียวนะคะอ่าซึ่งวันนี้ป๊าป๊าก็เป็นตัวแทนสีเขียวอันนี้ก็เป็นสีชมพูอ่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจะได้ baby boy หรือ girl นะคะเดี๋ยวนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ เอ้ยตื่นเต้น อ้าวนับพร้อมกันนะคะเก้า
หนึ่งสอง สาม เบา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 